เรียนจริงๆเด้อเดินทางตลอดปลอดภัยอย่าเมารถเมาเรือได้สาธุ
ไปตาเข้าไป
จูงแขนหน่อยมาลูกไป
ไม่ต้องจูงดอก
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำอย่างนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องเช้านี้พ่อกับลูกบ่ทันตื่นเลยพี่น้อง เมื่อคืนพากันนอนดึก แม่ดาตื่นเรียบร้อยบัดนี้ก็สิไปเตรียมเก็บข้าวเก็บของ กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่ได้อยู่เมืองไทยก็สิกลับไปสู้งานต่ออีกแล้วจ้า แม่ดาก็สิเตรียมไปเก็บ ข้าวของฝากจากคุณยายนะพี่น้องเนาะคุณยายมาตามแล้วไปชมบรรยากาศแจ้งขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องจ๋า บรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสะออน
พี่น้องไม่ได้สิมาจอบเบิ่งนก นกมันมาเอ็นมากินปลาขอนพี่น้องเต็มเลยหมองนี้มันกำลังขอนมึงเนี่ยพี่ มีแต่นกตัวใหญ่ๆ ทั้งนกกระย่างขาวทั้งนกอัน นกอีหยังลืมอีกละ นกปากห่างนี่จ้ะพูดอยู่ทั้งหยอดย่าง พูดนะ โอ้มันมาหากินปลาขอนอยู่นี่จำพอ ว่าเดี๋ยว นางเด่นอยู่ห่างบ้านคุณยายเห็นแต่นก เห็นแต่ ฝูงนกแตกจนๆอยู่นี่แม่ดาก็เลยมาจอบเบิ่งที่ไหนได้มากินปลาขอนพี่น้องมึงเนี่ยพุ่น อู้ ปลาขอนปลาขอน อืม มากินปลาขอนอยู่นี่บ่อนบุบบับบุบบับอยู่ป่าโอ้ปลาหลายเด้หม่องนี้ สุปีเคยเอามาเอาอยู่พี่น้องปีนี้บ่ได้เอา ปล่อย โอ้น่ะ บ้านคุณยายเอ้ ครัวคุณยายอยู่พุ่น
มาตอยผักสะเดากันพี่น้อง พี่สาวเพิ่นสิมาตอยผักสะเดาให้ต้นนี้แซ่บแซ่บเด้พี่น้องมันมัน
เต็มกระตาอาญะแล้วนะพ่อไปยัง พ่อยังหู
โอ้ยมันบ่ทันพอดีด้วยมึงไปเอากันเอาหยังออกเนี่ย
อืม
มันได้น้อย เอาไม้ไม้มาต่อย
ผักสะเดาต้นนี้มันคักๆเลยดินี่พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ นี่ ทั้งดอกบานทั้งดอกตูมเต็มบักงามคักบักงามนี่ พุ่ พี่น้องเราหาเก็บบักแข้ง หาเก็บผักเก็บบักแข้งกลับบ้าน ของฝาก ของฝากจากคุณยายจากป้ารอยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะมีแต่บักแข้งบักเขือพุ่นก็จะไปเก็บบักบวบบัก นั่นก่อนบักทั่ว เก็บสะเดาเรียบร้อยแล้วสะเดาได้เต็มเลยพี่น้องไม่ได้ตัดเอาสิเลย นี่พี่น้อง บักทั่วงามคักงามแหน่มึง ทั่วฝักเงาไหม ปาด โอ้ยหักกับพงกันพี่น้องกรอบคักแล้วมึง เต็มกำมือพี่น้อง สด มึงบักบวบเป็นพี่น้อง มึงบักบวบ พุ่นน่ะ บักบวบอ่อนต้นเอ็นเต้นนี่พี่หน่วยบักบวบ บักบวบอีหยังบ่ขึ้นหน่วยป่อมๆสิเบิ่งเนี่ยคือจังบักตูมกาเลยหั่น บักบวบพี่น้องออกดอกแล้วเอ้ยออกหน่วยแล้ว ตอนแม่ดามากกำลังออกดอกวันนี้สิกลับออกหน่วยได้ กินแล้วพุ่นน่ะ แปลงผักแปลงหญ้าไม่ใช่เลย มีหู โอ้โอ้โอ้สะออนบักทั่ว บักแตงโม บักแตงโมก็เป็นหน่วยล่ะพี่น้องมึง ตอนแม่ด่ามากก็หน่วยหน่อยๆแบบนี้หน่วยใหญ่เลยพุ่นน่ะ เต็มเลยพุ่นน่ะพี่น้อง ปลูกแค่สี่หาต้น สี่หากอเองพุ่นน่ะ หน่วยเพิ่นพุ่นแมนเบิด ปาด วันนี้ก็สิหาเลาะเก็บบักพริกกับมะละจักน้อยพี่น้องบ่บักฮุ้งต้นนี้เนี่ย มีสามหน่วย ต่ำๆหนึ่ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บักฮุ้งต้นนี้สุกแล้วพี่น้องพุ่น เออ ทั้งสุกทั้งเหิม เดี๋ยวสิไปปาดเอาใบเตยจักหน่อยกัน บักย่อกับหน่วยงามงามเก็บเอาบักย่อไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไม่ได้สิไปเอาใบเตยกัน นี่ ปลาใบเตย หลังบ้านคุณยาย ใบเตยพี่น้องปลามันเห็นปะ ปลาบักใหญ่หนึ่ง ตัดได้ใบเตยบักอย่างงามพี่น้องมึงโอ้ยอยากเอาไปปลูก ประเทศเช็กนะพี่น้องมึงพี่น้องแม่ได้ใส่เบิ้งไอ้ดอกไอ้ นี่หยังก่อนนี่แม่ ไอ้กระเทียม นี่พี่น้อง มันเท้าขึ้นมึงนะ เอ้ยคนน่ะ เป็นละตัวเนี่ยเดี๋ยวแม่ได้สิโอ้ยสิให้เพิ่นเป็นปักช้ำไปปลูกไว้ ไปปลูกไว้บ้านไม้อยู่พี่น้องนะ กระเทียมเถากระเทียมมันดอกกระเทียมเถาหรือว่าเขาเอิ่นอิหยัง แม่ดาก็ลืมซื้อน่ะ กินได้ได้พี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วกับลาบได้ เป็นเครือลงเนี่ยเครือเดียว เอ้ยเดี๋ยวใส่เพิ่นตอนเอาไปช่ำไว้ ไปช่ำไว้พี่น้องเอาไปช่ำไว้ บ้านใหม่ อืม เก็บไปกินกับลาบ อยู่ในบ้านจังหลายช่อ พุ่นน่ะของฝากอะเนาะคุณยาย ของฝากคุณยายเต็มเลยพุ่นน่ะ สดสดเลยพุ่นน่ะ เอาไปย่างละนิดละน้อยพ่อดอกนี่คุณยายบอกไปเบิดดอก หลายเกิน พุ่นน่ะ สะเดาข้างๆพุ่น
จริงๆเด้อเดินทางตลอดปลอดภัยจะเมารถเมาเลียได้สาธุ
ไปตาเข้าไป
จูงแขนหน่อยมายกไป
ไม่ต้องจูงดอก
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำอย่างนี้จ้ะ เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ
ไอ้ด้ากินแตงโมไหม
อยาก เป็นไข่ใช้มาผัดสั้นตัว
ไอ้ด้า
เป็นไฟใสปลอดจากโลกข้าโคเบียนไตพ้นมาผูก
กินแตงโม
ผูกแขนรับพรจากคุณยายเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิได้กลับไปสู้งานต่อแล้ว ก็สิไปต่อเครื่องอยู่ดาวฮาเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ บ่ายๆอีกมื้อหนึ่งพู้นล่ะจั่งสิฮอดประเทศเช็กนะพี่น้อง ตอนนี้เครื่องก็กำลังลง ที่สนามบินดาวฮาแล้วพี่น้อง แล้วก็สิไปรอเครื่องอยู่ประมาณสามชั่วโมงครึ่ง แล้วจั่งสิต่อเครื่องไป ที่กรุงปรากประเทศเช็กนะพี่น้องเนาะ นอนหลับยาวเลยพี่น้อง ถึงสนามบินดาวฮาเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ก็ กำลังไปเดินหาเกตเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปรออยู่หม้องใด รอนานแล้วพี่น้องสามชั่วโมงครึ่ง จั่งสิได้ต่อเครื่อง แล้วพากันย่างเลาะเล่นซื้อของอยู่ของกิน พากันไปกินอาหารกินหยังเรียบร้อยก็ต่อเครื่อง ได้เวลาขึ้นเครื่องเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้กำลังต่อเครื่องไปที่กรุงปรากประเทศเช็กนะพี่น้องเนาะ โชคดีที่แม่ด้านอนหลับดีดีพี่น้องในเทิงเครื่องหลับจนว่าเครื่องสิ สิลงก็ยัง บ่ลืมหูลืมตาอยู่พี่น้องจักเมาจักเมาเครื่องรึแม่น <laughs> รึแม่นนอนหลับดีก็บ่รู้แต่ว่า รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็สบาย มีเรี่ยวแรงแบบบ่เมื่อยหลายพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องพู้นน่ะเหลียวเห็นละ เหลียวเห็นประเทศเช็ก ลำไรแล้ว น้องไอด้าก็นอนหลับดีดีพี่น้องเพิ่นกินยาแก้อั่น แก้มึนเมารถแหมพี่น้องเพิ่นหลับ หลับยาวเลยพี่น้อง บ่ค่อยได้กินข้าวเลยน้องไอด้า มีแต่แม่กับพ่อกิน แม่กับพ่อกินแทนพี่น้องอาหารเพิ่น จ่งไว้แต่ไอ้ขนมอิหยังเพิ่นขนมหวานน่ะเพิ่นมักมักพ่อกับแม่จ่งไว้ท่าเพิ่นเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็กินเรียบแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิถึงเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ เตรียมตัวกลับบ้าน หนาวหนาวเด้อพี่น้อง กรุงถึงเมืองไอ้เช็กแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้หิมะตกว่าซั่นหนาวคักหนาวเย็นว่าซั่น ลงเครื่องเรียบร้อยรอรับกระเป๋าแล้วจ้าพี่น้องถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วจ้า น้องไอดารอรับกระเป๋า ซอยพ่อเพิ่นพี่น้อง ถึงบ้านเรียบร้อยแม่ดาก็จัดการ ตำบักหุ่งของฝากจากคุณยายและก็ทางบ้านนะพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกันเด้อจ้าคลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก็นะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put.